ทีแรก
เพราะแต่ผมมีอินเทอร์ลับเองมันผมไว
อ่าโอเคโอเคโอเคได้
อ๋อไม่คนอื่นที่จับไอ้ตัวนักเวทเลยครับไอ้พวก Collector Obliterator ไอ้ Hammer เดี๋ยวผมจัดการให้
เพราะดูนักเวทไว้กันนะ
Five, four,
เพราะเดี๋ยวต้องคอย dispel หมีด้วย
three, two, one.
อ่าคุณแม็กเดี๋ยววิ่งถึงโกเลมซ้ายเลย
Five,
แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดฮิวอะไรนะรอ
four, three,
อ่า
รอไปถึงตรงนู้นก่อน
two, one.
นี่มันเราเราชาโดว์แลนด์เลยปะเนี่ย
Second life. Royal Beat, Thrash.
พัดไปเปล่า อืม
ซัดเลย
Second Life. Anima Tainted Armor.
แล้วเดี๋ยวเราวิ่งกลับมาเลย
Anima Tainted Armor. Thrash.
ทุกคนกดไอ้ cooldown รับไอ้แทชครั้งต่อไป
Mark of Obliteration. Sing Anima Tainted Armor. Thrash.
อ่าตินวิ่งกลับอยู่ลงข้างล่าง
เราจะลงข้างล่าง
แรงจริง
ด้านนี้นะ
มาลงนู่น
โอ้อ๋ออันนี้ด้วยเหรอ่ะ
อ่ะมีคนพาเขาเลยมา
โอ้
โอเค
Powerful Swipe. Royal Beat.
เดี๋ยวผมปรับเดี๋ยวผมปรับปรับภูแป๊บนึง
Powerful Swipe. Disrupting Screech. Disrupting Screech.
มันน็อกแบ็คด้วย
อืมน่าจะได้ปรับภูนิดเดียวน่าจะได้
Powerful Swipe. Powerful Swipe.
หาทางขึ้นไป
I am out of range.
Disrupting Screech. Disrupting Screech.
It is too far away.
Mark of Obliteration. Powerful Swipe. Powerful Swipe.
I need to get closer.
Power pulse white. Disrupting screech.
I am out of range.
Royal Beasts.
It is too far away.
มันต้องเดินไปข้างหน้ารอตรงนี้
Rash. Siphon Mark.
I am out of range.
Rash.
ตอนเนี้ยถ้ามีเวลาวางตั๋วใช่ไหม
อืม
ตั๋วหมดเลย
อ่าวางเลยอ่าวางเลย
Rash.
I need to target something first.
สามตัวแล้วยังไม่เอานะ
Mark of Obliteration. Royal Beasts. Siphon Mark.
สามตัวนะ
เอาปะดึงไว้ ให้
Mark of Obliteration.
ไม่เอาครับ เราปูกาก่อนแต่เขาไม่ต้องฆ่าก็ได้
Siphon Mark. Siphon Mark.
I need to get closer. I am out of range.
โอ้แต่นี้ขึ้นได้ด้วย
Mark of Obliteration. Mark of Obliteration.
อ๋อ อ๋อไม่มีอะไร นึกว่าเรายังไม่ละ เราไปที่โกเลมไม่มีอะไรแล้วตอนนี้
Siphon Life. Thrash. Royal Beasts. Siphon Life. Thrash. Royal Beasts. Siphon Life. Thrash.
กี่ปูเหรอวะเนี่ย
มันเดินด้านข้างด้วยนะพูด
ใช่ มันเดือดข้าง อ๋อปู่
เอาบอสเลยนะ
ยังยังยัง
ยาฮาวมัตเตอร์ไต
เดี๋ยวบอสมันยังไม่เกิด
อ๋อ
อ่าไอฮามาสเตอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวเอา ไอสองตัวที่มีข้างๆเข้าบอส
เอา อ่า
สองตัวนั้นต้องไล่ออกไป
Need to get closer.
กะก่อนอย่างนี้
Mark of Obliteration.
เดี๋ยวนะดูว่ากากรมันจะมาเปล่าตรงนั้นแม่งดูน่ากลัวอยู่โอเคไม่มาไปเข้าบอส
อืม
Thunderblade Storm. Eat debris. Mark of Obliteration. Thunderblade Storm.
เดินทางไหนดีเนี่ย
โอ้ย นี่ระวังวิ่งหนีไม่ได้นะ
อืม
Eat debris.
Glass shards. Refracted sunlight. Eat debris. Crumbling slam. Eat debris.
อ่าวัดเดินออกมาเดินออก
อ่าได้ได้ได้
Crumbling slam.
อืม
Eat debris.
เอ้าเออ
Refracted sunlight. Eat debris. Crumbling slam. Eat debris. Crumbling slam. Eat debris.
เดี๋ยวพอตัวใหญ่สามตัวเราค่อยรัดนะครับ ตัวใหญ่ที่มันเป็นตัวกากอยตัวใหญ่บนบอสรอสามตัวก่อน
ผมตัวรัดอ่ะ รัดด้วย
โอ้
โอเครัด
Mark of Obliteration.
ตัวนี้ฮิวเออแบงค์ต้องฮิวฮิวไอ้คูลดาวน์ใหญ่เลยนะไอ้ตัวเล็กมันกระโดดเนี่ยเจ็บ สุด
Turn to stone. Turn to stone.
It is too far away.
ตัวเล็กตายก็ไม่เจ็บละ
I need to get closer.
Mark of Obliteration. Mark of Obliteration.
Mark of obliteration. Mark of obliteration.
เสียวลุ้นอยู่นะเมื่อกี้ <laughs> พี่ก็วิ่งไปเอามาอีกชุด
เฮสโตน แบบขึ้นข้างบนปะไม่นะ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนรอยกากอยกัน ไปขึ้นขึ้น
เออมันแข็งละเออแข็งละ
เออ เพชรเจ้ามัน
Mark of obliteration. Blood torrent. Stone Call. Flesh Mark of obliteration. Stone shattering leap.
โอ้โห
Blood torrent.
แรง
Blood torrent. Flesh to stone. Stone shattering leap. Stone Call. Blood torrent. Flesh to stone. Blood torrent. Stone Call. Blood torrent. Flesh to stone. Stone shattering leap.
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ ไม่เป็นไรจะตายแล้ว
เออตายแล้ว
Blood torrent.
ไปเข้าข้างในเลย
โซน
เดี๋ยวดูดาว
Royal Beasts. Turn to stone. Royal Beasts. Royal Beasts. Royal Beasts.
โอ้เอาฝั่งนี้มาละ
Mark of Obliteration.
มาได้ไง
อะไรเอานี่ไม่ได้ตั้งใจผูใช่ป่ะ
มาได้ไงอ๋อ ฮะ
ไม่ได้นึกว่าติ่นผูเนี่ย
ไม่มาได้ไงไม่รู้เลย
อยู่ด้านในนู่นเลยไหมอ่ะ
ปกติปุ๊บกองนี้มันต้องเอาเข้าบอร์ดไงก็งงเหมือนกันมาได้ไง
เออ ใช่ใช่
มาไง
เพราะตัวใหญ่เดี๋ยวเราก็เข้าบอร์ดได้เลย
Mark of Obliteration.
ไป
It is too far away.
เรามี เพชรใครใจดีไปพูมา
ใช่จีดี
Siphon Mark.
แต่ก่อนจะมาไม่
I am out of range.
ได้หลับ
Mark of Obliteration.
มาดันนี้ไม่กลัวกากอยอย่างเดียว
Siphon Mark. Unstable enemy. Haunting Fixation.
อืม
Animal Bounty. Unstable enemy. Haunting Fixation. Animal Bounty. Unstable enemy. Haunting Fixation. Unstable enemy. Animal Bounty. Haunting Fixation.
มาสองที
Anima Fountain. Unstable animal.
เราอยู่นู่นครับคุณแบงค์ซ้ายซ้ายหน้าประตูซ้าย
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้
Unstable animal. Haunting fixation.
ไปที่วัดแทนละ
Anima Fountain.
อืมโอ้ยอยู่หน่อยไม่เหลือคูลดาวน์ไม่เหลืออะไรเลย
Haunting fixation.
อ๋อ
โอ้ ห้าสิบ
Unstable animal. Haunting fixation.
ไปที่เบียร์อืมเดี๋ยวผมลองดูว่าจะฆ่า
Haunting fixation.
สับตะเกียงเพิ่งขึ้น
Anima Fountain. Unstable animal fixation.
ถ้าเราไขนานมันจะไม่มีไอ้นี่ให้เล่น
อ๋อ
เสามันเกิดไม่ทัน
อยู่ที่ interrupt ด้วยวันนั้นเห็นบอกว่าถ้า interrupt เร็วเกินไป
อ่ามันอยู่ที่อยู่ที่การเอาผีเข้าเกียง
อยู่ที่ใครใช่ไหม อืม
Unstable animal. Anima Fountain. Haunting fixation.
เวลาเราได้อยู่
ได้ได้
Unstable animal.
เดี๋ยวรอไอ้จุดเกิดมันมาก่อนนะเราค่อยกดเกิด
อ่ะ
ตีเลย
Anima Fountain.
โอเค
โอเคเกิดได้เดี๋ยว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 เราระเบิดลงหมดกันนะโอเคตรงไอ้ตรงนี้เล่นไงตินไอ้แพ็คต่อไปเนี่ย
ไก่รอ อ่าลากมาที่แพด
ลากมาคีปแอด
อืมลากมาที่แพด
อ่าโอเคไม่ไม่ได้เอาไปข้างหลังนะ
อ่า
Dark Communion. Display of power. Disperse sin. Dark Communion.
ชาร์จเลยไหมอ๋อไม่ต้องจะตายแล้วนี่หว่า
ปอดไปด้วย
รัดบอสแล้วกัน
Display of power. Disperse sin.
It is too far away.
ดึง
ดึง
Dark Communion.
อ้าวเลทจบแล้วเหรอ
ยังครับเหลือ เลทสุดท้ายละ
อ๋อไม่ทันอ่ะ เหมือนจะ ดี พี เอส ไม่ทัน
Display of power.
ทันทันทัน
อ๋อทันเลย
Disperse sin.
ว่า
พี่ก้องก็ลงคาวเบเกอร์เขาเหรอครับ
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาเปล่าเปล่าเปล่า
ฮิวฮิวฮิว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันมีตัวผีตีอยู่
คือวิ
เดินมาเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเวลาเรายังเหลือ
I do not have a target.
ไอ้มองนี่ถ้าไม่มีตัวให้ตีมัน อยู่ได้ไหม
อยู่ได้ แต่ว่าเราต้อง
น่าจะได้ตอนนี้มันมีสายที่ไม่ต้องตีอันนี้นะ
ไม่ค่อยดี
แต่มันจะกลายเป็นฮิวโฟกัสทีละ target target แล้วก็คลีป
อ่า
อ๋อ
เอาครับ
เออ
ลาตอนนั้น
เออ
Telekinetic toss. Unleashed suffering.
Behold the might of the Venthyr!
ดีใจยากจังเลย อืม
I am losing my patience.
Telekinetic toss.
รอบ
อืม
Erupting torment.
You are beneath my contempt.
Telekinetic toss. Door of Shadows.
The anima overflows!
Ritual of Woe.
ยืนยังไงให้มันโดนสองอัน
Erupting torment.
ยืนชิดเลยอะ
ผมแทงแม่งไม่เคยได้
เขาเรียกยืนที่ไข่
ขึ้น เลย
Out of my way!
Telekinetic toss.
ยืนที่ไข่อะ <laughs> ชาโดแลนด์เล่นอย่างนั้น
Unleashed suffering.
Pitiful wretches! Out of my way!
Telekinetic toss. Erupting torment. Door of Shadows.
จองจองเสา
Ritual of Woe.
I have anima to spare!
โอเค
Erupting torment.
Out of my way!
Telekinetic toss. Unleash suffering.
You are no match for my power!
โชคดีไม่ยิงทางเราเลย
I am losing my patience!
Telekinetic toss. Erupting torment.
Worthless!
โอเค
โอเค ได้สอยสองอัน
เฮ้ย เข็มขัด
โอเคมีข่าวนะ
thank you ครับ ไปนอนแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ
Thank you ครับขอบคุณครับ
ได้กี่รอบแล้ววะเนี่ย
นี่ มันขาดอีกประมาณยี่สิบแต้มนี่ได้เป็นอันดับสองกิลเลยนะเนี่ย Affliction Warlock